รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณได้ครับนโยบายของโตโยต้าเนี่ยเรื่องของการออกแบบสถานที่การบริหารจัดการสถานที่โดยเฉพาะโชว์รูมสำนักงานเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยมีวิสัยทัศน์อยู่สองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือต้องผลิตรถยนต์ที่ดีกว่า เกินความคาดหมายของลูกค้า ประการที่สองนี่เราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิต ของสังคมไทยที่เรามาทำธุรกิจในประเทศไทยให้ดีขึ้นแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนครับ
อย่างเช่นที่นี่โชว์รูมโตโยต้าเขาใหญ่นี่วันนี้ครับ
ครับ
ผู้ที่เป็นทั้งสถาปนิกและสถาปนิกของเรานะครับ
นึก
พี่ป้อมครับที่เขาใหญ่ทำอะไรบ้างครับ
ก็เราก็เป็น Pilot Project ให้กับโตโยต้านะคะ
ครับก็ออยออยไป
แล้วก็ตอนที่ออกแบบตึกเราก็ร่วมบังกับสถาปนิกโตโยต้าแต่ว่าคอนเซปต์เราก็คือเราก็ใช้ธรรมชาติก็คือดินน้ำลมไฟอะค่ะในการในการคิดเรื่องอาคารเรื่องการวางผัง แล้วก็ใช้ดินน้ำลมไฟในเป็นวิธีคิดนะคะ
อ๋อครับดินน้ำลมไฟนี่คือยังไงครับพี่ป้อมครับ
หมายความว่าดินตอนที่เราเกรดที่อะค่ะดินที่นี่มันสีแดงมากอะค่ะเราก็อัดอิฐเอง ห้าหมื่นห้าพัน ก้อนเอาไว้เอาไว้ปะทางเดินเอาไว้ปะผนังอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็น้ำด้านหน้านะคะที่เราขุดนะคะก็มีประโยชน์ตรงหนึ่งเราทำเป็นรั้วด้วยสองสามารถตอนเช้าพระอาทิตย์มันขึ้นทางนี้ค่ะมันสามารถระเหยขึ้นไปแล้วก็กรองแสงที่จะเข้ามาโชว์รูมเราแล้วก็ลดความร้อนได้ด้วยค่ะ
อ๋อไฟนี่คืออะไรครับ
หมายความว่าเป็นแสงตอนบ่ายพอตอนบ่ายเนี่ยพระพระพระอาทิตย์ตกทางด้านโน้นทางศูนย์บริการเราเราก็เลยปลูกต้นไม้เสริมเพื่อบังแสงตอน
อ๋อ
อืม
บ่ายที่มันจะเข้ามาในศูนย์ซ่อมเราอะค่ะช่างก็จะไม่ร้อนมากแล้วศูนย์ซ่อมเราเป็นที่เดียวที่เป็นเหมือนกรงนกอะค่ะ
อ๋อ อ่า
เราไม่เป็นผนังปูนเหมือนที่อื่น
และด้านหน้าโชว์รูมอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของโชว์รูมโตโยต้าใช่ไหมคุณนีน่าครับก็จะเป็นกระจกเพื่อจะเห็นรถอยู่ด้านใน
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่นี่พิเศษไงครับพี่ป้อมครับ
ก็ในโชว์รูมเราที่พื้นเรามีหน้าต่างที่พื้นด้วยค่ะ เพราะเราได้ความคิดจากบ้านไทยๆอะค่ะที่เป็นบ้านทรงไทยแล้วก็มีชานออกมาแล้วก็มีร่องนะคะเราก็เลยแก้แบบโดยที่
อ๋อ
ยื่นออกมาสองเมตรแล้วเจาะพื้นเป็นหน้าต่างเพื่อให้ลมมันโฟลว์ขึ้นไปลมร้อนมันจะลอยขึ้นไปอะค่ะอันนี้เราได้อีกสองคะแนนจากอาคารเขียวด้วยค่ะ
อ๋อ
คือเป็นการประหยัดแอร์ เพราะว่าใน
อ๋อ
ปีหนึ่งนั้นเนี่ยเขาสามารถรับลมเย็นจากช่องเขาใหญ่ ที่รับลมเย็นมาจากอ่าวไทยจังหวัดระยองเนี่ยวิ่งเข้าไปผ่านช่องลมที่พื้น แล้วก็ไประบายออกที่ช่องระบายอากาศด้านบนของตัวอาคาร
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปีหนึ่งนี่เขาจะประหยัดแอร์ไปได้สี่เดือน ก็ประหยัดไปได้หนึ่งในสามของทั้งปีนะครับ
โอ้โห ช่องลมนี่คือยังไงครับเนี่ยฮะ
คือที่เราออกแบบอาคารแยกกันเพราะว่าเราอยากได้ลมทะเลจากระยองแล้วมันปะทะกับโชว์รูมเราที่กระจกแล้วก็ผลักเข้าไปข้างใน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในออฟฟิศเราเนี่ยถ้าเปิดหน้าต่างนะคะตอนที่เราย้ายมาเดือนแรกเมษาโอ้โหเราทำงานไม่ได้ต้องใช้หินทับกระดาษด้วยค่ะเพราะเรา flow หมดเลยค่ะเราเป็นคนที่งกทั้งแสงทั้งลมค่ะ
อ๋อ ตรงนี้หลักการพิจารณาของอาคารเขียวไทยนี่มีไงบ้างครับเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยครับ
ก็จะต้องเป็นไม้ ที่อยู่ในท้องถิ่น ในกรณีที่จะไปย้ายมาจากที่อื่นจะต้องมีหลักฐานว่าย้ายมาจากสถานที่เพาะชำเท่านั้นห้ามไปย้ายต้นไม้ใหญ่ๆมาจากที่เขาปลูกไว้ดั้งเดิมนี่ห้ามนะครับ
ครับ อ่าครับ อืมครับ
โดยเฉพาะมาจากป่านี่ไม่ได้เลยนะครับ
โอ้นี่ก็คือช่วยกันอนุรักษ์มรดกโลกเลยนะครับ
อนุรักษ์ ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องธรรมชาติป่าไม้
ครับ
ใช่
สำหรับอาคารสำนักงานอย่างโตโยต้าโชว์รูมเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องมีพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้นี่สัดส่วนยังไงครับ
ยี่สิบ
เอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วของ คุณป้อมเพชรยังไงครับที่เขาใหญ่นะครับ
ของเราสึกห้าสิบห้าสิบมั้งคะ
นี่เขาห้าสิบนะ
ของเราห้าสิบห้าสิบ
อันนี้เกินมาตรฐานสากลครับ
เกินมาตรฐานเกินไป
คุณป้อมครับแล้วตรงส่วนนี้เนี่ยคืออะไรครับ
เราเรียกเป็นห้องพักลูกค้าค่ะ Customer Lounge ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพวกเก้าอี้แล้วก็โซฟาต่างๆนี่เป็นของเก่าจากโชว์รูมเดิมค่ะ
ระบบปรับอากาศก็มีความพิเศษไงครับคุณนีน่าครับ
ในห้องนี้ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบ Jet Air Conditioning System นะครับ คือมีลมเย็นพ่นออกมาจากรูกลมๆที่เห็นนั้น มันจะพ่นมายังเป้าหมายที่เราต้องการทำความเย็น เพราะฉะนั้นจะทำให้ประหยัดพลังงาน เพราะว่ามันจะลมเย็นนั้นจะพุ่งเป้าไปที่จุดที่เราต้องการทำให้มันเย็น นะครับ ไม่ปล่อยออกมาสเปะสปะ